มาหุงข้าวเหนียวด้วยไมโครเวฟกันค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเตรียมข้าวเหนียวที่เราต้องการจะใช้หุง จากนั้นก็เติมน้ำร้อนลงไปค่ะ แล้วก็ใช้ทัพพีคนๆให้เข้ากันค่ะ เราจะแช่ข้าวทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีค่ะ หลังจากครบ ห้า นาทีแล้วเราก็จะนำข้าวมาล้างน้ำยางออกค่ะ จะล้างประมาณ สองถึงสาม น้ำจนกว่าเมือกของน้ำยางข้าวเหนียวจะหมดค่ะ ในระหว่างที่ล้างข้าวอยู่เนี่ยก็ลองจับดูนะคะ ว่าข้าวยังคงมีความลื่นๆอยู่หรือเปล่าวิธีหุงข้าวด้วยไมโครเวฟเนี่ยบางคนอาจจะทราบแล้วแต่บางคนอาจจะยังไม่ทราบและเหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับคนอยู่ต่างประเทศหรืออยู่หอหรืออาจจะเป็นคนที่เครื่องครัวไม่ครบเช่นบ้านของเอื้อยนี่แหละค่ะ
เปล่า ค่ะ หรือ
หลังจากล้างข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำมาใส่ชามแก้วสำหรับเข้าไมโครเวฟแล้วก็เกลี่ยข้าวให้เสมอกัน
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นก็เติมน้ำลงไปค่ะ
ค่ะ
แค่พอปริ่มๆหรือไม่ก็เสมอกับข้าวก็พอค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำมันลงไปหนึ่งช้อนค่ะ
ค่ะ
จะเป็นน้ำมันพืชหรือน้ำมันมะกอกก็ได้น้ำมันเนี่ยจะทำให้ข้าวเหนียวไม่ติดมือเราค่ะ
ได้
แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ จากนั้นก็จะใช้แรปพลาสติกมาปิดที่ชามค่ะ
ค่ะ
เราจะหุงข้าวเหนียวทั้งหมดสองครั้งนะคะ รอบแรกเนี่ยเราจะปิดทั้งหมดเลยค่ะ แต่ไม่ต้องปิดให้ตึงนะคะ เดี๋ยวตอนเข้าไมโครเวฟแล้วมันจะแตก แต่ถึงพลาสติกมันจะแตกออกก็ไม่เป็นไร จากนั้นก็นำเข้าไมโครเวฟค่ะ
ค่ะ
ตั้งไฟไปที่สูงสุดก็คือ แปดร้อยตั้งเวลาไปที่
ปัด
เจ็ด นาทีค่ะ ขาดเกินนิดหน่อยได้ไม่เป็นไรหลังจากครบเวลาเราก็จะนำข้าวเหนียวออกมาจากไมโครเวฟเพื่อนำมาคนให้เข้ากัน
หลังค่ะ
แต่ตอนที่เปิดพลาสติกขึ้นเนี่ยให้ระวังหน่อยนะคะ
กันค่ะ
เพราะว่าไอความร้อนจะใช้ทัพพีคนข้าวเหนียวให้ทั่วๆกันเลย
ออกมา
คนข้าวจากข้างล่างขึ้นบนมาด้วยก็ได้ค่ะทีนี้หุงรอบที่สองเราจะปิดพลาสติกแต่ไม่ต้องปิดหมดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ให้เหลือช่องไว้สำหรับระบายอากาศนิดหน่อยก็พอ แล้วก็นำเข้าไมโครเวฟอีกเป็นรอบที่สองตั้งไฟไปเหมือนเดิมก็คือ
แล้วค่ะ ตั้งค่ะ
แปดร้อย วัตต์ค่ะ แล้วก็ตั้งเวลาประมาณ สามถึงสี่ นาที หลังจากครบเวลาจากนั้นก็นำข้าวเหนียวออกมาเปิดพลาสติกเนี่ยก็อย่าลืมระวังมือนะคะ
ที ตอนค่ะ
เพราะว่าไอร้อนเนี่ยจะลวกมือก็จะนำข้าวเหนียวออกมาเกลี่ยค่ะ
แล้วเรา
เกลี่ยให้ความร้อนเนี่ยระบายออกไปข้าวเหนียวจะได้ไม่เกลี่ยบนถาดหรือเกลี่ยบนกระด้งก็ได้ค่ะ
แฉะ
แต่ว่าเอื้อยไม่มีก็จะเกลี่ยบนกระดาษไขแทนแต่ว่ากลับไทยรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวจะหาหวดกับกระด้งอันเล็กๆ
แทน
แล้วก็กระติกข้าวเหนียวมาไว้ใช้ ตอนกลับไทยปีที่แล้วก็ลืมคิดค่ะ
ค่ะ
นึกแต่จะเอาของกินมา ทีนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ข้าวเหนียวของเราพร้อมกินแล้วค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ
ค่ะ
สะดวกรวดเร็วมากค่ะ